คาถาป้องกันช้าง ป้องกันสัตว์ดุร้าย สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้เล่าเปิดตำราเจอคาถาป้องกันช้าง เชื่อว่าอาจมีประโยชน์ อย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางใจให้กับใครสักคน หรืออาจจะหลายๆคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ เราไม่ได้ไปบังเบียดเขานะ แค่เป็นหนทางเลือกหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นการป้องกันตัว จากภัยคุกคามของสัตว์ใหญ่ สัตว์น่ากลัวนะเราไม่ได้อยู่ดีๆไปรบกวนเขานะ อันนั้นคนละมุมนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ไว้ว่า เชื่อแน่ว่าต้องมีที่มาที่ไป แต่ตำราไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าวิชานี้เป็นของครูหรือเกจิใด ฉะนั้นผู้เล่าคงให้ข้อมูลได้เท่าที่ทราบนะครับ คาถาป้องกันช้าง แนะนำว่าให้รำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมวะละปฏิมตาสวาหะสะสวาหะ โอมวะละปฏิมตาสวาหะสะสวาหะ โอมวะละปฏิมตาสวาหะ สะสวาหะ ท่านให้ท่อง3จบหรือ7จบเพื่อความมั่นใจ ท่านก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าต้องยกครูแบบไหนยังไง แต่เชื่อว่าหากจะมีเอาไว้เพื่อความอุ่นใจ ท่านก็คงไม่ห้าม เดิมทีคาถานี้เรียกว่าคาถาผาบช้าง ผาบคำนี้ให้ความหมายว่า สยบข่มขู่ ให้รู้สึกเกรงกลัวยำเกรงประมาณนั้นนะ เหมือนคล้ายๆกับว่า เกรงว่าสัตว์จะมาทำร้ายเรา เขาอาจจะหวงถิ่นหรือเขาอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่น รุกล้ำพื้นที่เข้ามาเพื่อจะมาหาอาหารกินนะ อันนั้นเราก็ปลุกเสกเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันตัว ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนทางเลือกที่เราจะพอทำได้ในสถานการณ์คับขัน อุปเทศในการใช้งานคือ สมัยก่อนนั้นไม่มีรถรา ถนนก็ไม่มีนะ พูดถึงยุคโบราณนะครับ ม้าเกวียนนี่ก็น้อยมาก เพราะว่าเส้นทางนั้นก็แทบจะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่ก็เดินเท้าผ่านป่าฝ่าดงกัน ไม่แน่ว่าอาจจะเจ้าเอ๋เข้ากับช้างป่า เกรงว่าจะเป็นอันตราย เชื่อว่าการบริกรรมคาถานี้จะช่วยดลจิตดลใจช้างป่าให้ถอยหนี ถอยห่าง ปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินแยกจากกัน หรือไม่กล้าที่จะเข้ามาทำร้ายเรา เหมือนดลจิตดลใจให้เขา ทิ้งระยะห่างกันไปนะ ไม่มารบกวนเรา ไม่มาคุกคามต่อกัน อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้เราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขานะครับ เป็นลักษณะของการป้องกันตัว และหากจะถามว่าช้างป่าอันตรายแค่ไหน นายพรานทราบดีกว่าใคร เขาจะรีบปีนต้นไม้หนีให้ไว ถ้าแน่ใจว่า เสียงกิ่งไม้หักเปาะแปะมาเบาๆเรื่อยๆ นั่นคือช้างป่า อันนี้จริงเท็จแค่ไหนผู้เล่าก็ไม่มีประสบการณ์ เคยมีคนบอกว่า ถ้าช้างป่าได้กลิ่นมนุษย์เมื่อไหร่ เตรียมหาทางหนีให้พ้น หากอยากมีชีวิตรอดออกจากป่านั้น เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ อย่าให้ช้างรู้ว่ามีมนุษย์อยู่แถวนั้น หากท่านใดจะลองนำไปใช้ สวดภาวนาเพื่อป้องกันตนเอง ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง มนต์จาดคนหรือสัตว์ จาดในภาษาอีสานคำนี้หมายถึงทำให้ตกใจ แกล้งให้ตกใจ ประมาณนั้นนะ แต่โดยเนื้อมนต์อุปเทหมายถึงตวาด ตะคอก ให้อีกฝ่ายตกใจ บังเกิดความหวั่นเกรงจนไม่กล้าที่จะทำร้ายเรา สัตว์ร้ายก็เช่นเดียวกัน หากมันวิ่งไล่หรือจะขบกัดเรา มีทีท่าว่าจะคุกคามเรา ท่านให้ท่อง3จบ 7จบ แล้วตวาดตะโกนขับไล่สัตว์เหล่านั้น เชื่อว่าสัตว์ร้ายก็จะหวาดกลัวหวาดเกรงเรา และล่าถอยไปในที่สุด อันนี้ในกรณีที่เป็นสัตว์ร้ายนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์ดุร้ายไปถึงสุนัข หรืออย่างอื่นที่จะทำร้ายเราอะไรประมาณนั้นนะ ท่านยังบอกอีกว่าหากอยู่ใน วงล้อมของศัตรู ถ้ามีโอกาสท่อง เราก็ใช้เสียงในตวาดข่มขู่ไปเลย ก็ไม่รู้ตวาดอะไรละตะโกนให้เขากลัวให้เขาตกใจ และเปิดทางหนีได้อะไรประมาณนั้น ก่อนท่องก็ควรจะรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตั้งนะโมสามจบ โอมพุทธขจัดออกธรรมะขจัดออกสังฆะขจัดออก ปะวะวะ สะสะวะวะวะ อิติปิโสภควาติสิทธิ อาวุธพันธัง พังคัง สรนัง สารพัดเพิก มนต์นี้ท่านให้ยกครูวันอังคาร ขันห้าดอกไม้ขาวเงิน1 บาท มีคนเคยบอกกับผู้เล่าว่า หากใครใช้มนต์นี้เชื่อว่าแค่พูดธรรมดาก็ดูเหมือนเป็นที่เกรงขาม หากยิ่งตะโกนยิ่งตะคอกก็เหมือนดูน่าหวาดกลัว บางรายถึงกับสักไว้ที่ลูกกระเดือก อันนั้นก็แล้วแต่ความชื่นชอบของใครของเขาเพราะว่าสักลูกกระเดือกนี่ก็ เจ็บแบบไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับ น้ำตาเล็ดเลยนะ แค่สักหลังมันเจ็บเท่าไหร่สักลูกกระเดือกนี่ลองดูนะ คาถาป้องกันเสือ ของหลวงปู่ขาวอนาลโย หากผู้เล่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปจากที่หลวงปู่ขาวท่านได้เข้าป่า ปลีกวิเวกนะก็เหมือนเดินธุดงค์ท่านก็จะชอบเดินไปเรื่อยๆในจังหวะที่เหมาะในจังหวะที่โอกาสเหมาะสม นะท่านก็จะเดินไปตามป่าตามเขา ไปเจอชาวป่าชาวเขา ท่านก็จะปักกลดอยู่แถวนั้นนะ และบังเอิญเนื่องจากว่ามีเสือออกอาละวาด ซุ่มตะปบวัวควายชาวบ้านลากออกไปกินตอนกลางคืน ทีนี้วัวควายไม่เท่าไหร่แต่ชาวเขาเหล่านั้นนะชาวหมู่บ้านนั้นนะ เขาห่วงลูกห่วงหลานมากกว่านะตัวเล็กๆน้อยๆเกรงว่าจะ เป็นอันตราย บางที เสือมันอาจจะซุ่มอยู่นะพวกเขาอาจจะไม่ทันระวังตัวเมื่อยามพลั้งเผลอ ดังนั้นชาวบ้านบางส่วน จึงเข้าขอความเมตตาจากท่าน พอดีท่านไปปักกลดอยู่แถวนั้น ท่านจึงให้คาถาป้องกันตัวมาว่า อิติปิโสภควา พระเจ้าสั่งมาภควายันติ ท่านให้ท่องสามจบเสกก้อนหินโยนเอาไว้รอบบ้านก่อนมืดค่ำ เพื่อป้องกันภัยอันตราย พอรุ่งเช้าปรากฏว่ามีรอยเสือมาเดินรอบๆบริเวณคอกวัวและก็บ้านของชาวบ้านผู้ที่นำไปใช้ แล้วข่าวนั้นก็ถูกแพร่กระจายกันไปทั่ว เข้าใจว่า ก็ล่ำลือกันว่า มนต์คาถาที่ หลวงปู่ขาวให้ไปนั้นศักดิ์สิทธิ์จริง ใช้ได้จริง เรียกความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวเขาที่แต่ก่อนนั้นส่วนใหญ่เขานับถือผีกัน ชาวเขานี่ก็มีส่วนหนึ่งนับถือผี ส่วนหนึ่งก็มีศาสนาแต่ก็เป็นพุทธบ้างคริสต์บ้างอิสลามบ้างอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ชาวเขาเหล่านั้นก็ล่ำลือกันไปทั่ว ทำให้หลายส่วนหรือหลายคน หรือบางคนหันมาศรัทธาพระ มากขึ้นกว่าที่เคย สิ่งนี้ถือเป็นที่พึ่งทางใจให้กับใครหลายๆคนในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะ ที่อยู่ตามป่าตามเขาหรือเข้าป่าบ่อยๆ เขาอาจจะมีวิธีการป้องกันตัวในแต่ละลักษณะแต่ละพื้นที่นั้นตามความเชื่อตามวิถีปฏิบัติของคนเชื้อสายต่างๆ เขาจะใช้ป้องกันตัวเมื่อยามเข้าป่านอนค้างในป่าต้องทำยังไงอาจจะต้องเสกหินไว้รอบตัวรอบที่นอนอาจจะต้องเสกหญ้าหรือปลูกเสกแถวนั้นเพื่อป้องกันพยานอันตรายต่างๆเชื่อว่าก็ยังมีอีกนับไม่ถ้วน นะหากคนสมัยนี้ สมัยใหม่ไม่สนใจไม่เชื่อเราก็ไม่ว่ากันนะครับ เราเล่าให้ฟังไม่ได้เล่าให้เชื่อนะ ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันแค่ เลื่อนผ่านไปแค่ทางใครทางเขาทางเราก็จะขอบพระคุณมากๆผู้มีการศึกษามักจะให้เกียรติผู้อื่นเสมอผู้เจริญแล้วเขาจะฉลาดในการแสดงออก เล่าให้ฟังไม่ได้เล่าให้เชื่อ คนที่เขาฟังเขาก็ไม่ได้เชื่อทุกคนเขาอาจจะมีมุมมองแนวความคิดของเขาในมุมของเขาเอาไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในความรู้ด้านนี้ก็เป็นได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้กันเสมอมา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ท่องคำก่อน ย่ามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ